เอ้ยปลุกกูนี่แค่พันธ์หรือบ้าตอนนี้กำลังเกลีบกูเอ้ยเนาะดิ้นมาซิมเลยนี่อะไรนะเอ้ย,อยปลากูนี่เอาแม่แพรพันธ์ได้แต่บ้าหนิเนาะนั่นกำลังเบาปั๊บด้วยปลาก,กูโอ้ร,ร้ายเนาะแสดงว่าพวกนี้มัวจับกบักน้องนุ่มมีปลา Oh, nhắn bì, năm mùa đi, con hinh anh, nhắn như mùa đi, pán, con chân anh. Oh, chưa đầy mùa! Oh, chưa đầy mùa! Oh, chưa đầy mùa! <laughs> Kim khao, yêu! Kim khao, hai, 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 จักยุ่งทำให้พอมาโอ้เอาแนมอหนิทำสนิทกับไรมอตาแตกโมเมืนบนมงเห็นกุนังมาคลียรยงหวตาแตกจะได้จะชินแอมเห็นนะเอาเข้าใจมอมอปาอยู่ซาโตเอางแค่ฟันได้แต่บ่อามามอนิมือเข้าใจบอป้าหน่อยไลมึงนมำเงิตามเมือนบอปา้ย เออยาเยาเดียเอาเมื่อก่อนคำหน่อยคือเมื่อไว้แท้มาตะลนเลยบอกพักตบมากินแน่บ้านี่พักตบนี่บอกไปยังบอกไปยังสองนี้พักตบอยู่ทั้งป่าเขากระไรอยู่บอได้กินอยู่ กวางเหยียบขีกูเล้วมวะกูวางนฮโอ้อยหนกหกักงหนาพยายไนี่ก็สาสีเห็นพอเม,ม,มา,า,มมา,ากันได้หลูกเล่าพอญ่ไปเลยมีคำเหล่โอ้ยเมากันันนี้ทำไคำหรีเออเห็นหน้าฟ้าเนก่ะกันแท้แท้ น้องเอ้ยน้องเอ้ยนาของโรใหญ่าบานของน้องไปทางใดไปทางนาพ่ดแล้วทางนาละทางใดไอมีโทรศัพท์บอมีมีไอ้ไอ นี่ทั้งนาทั้งดังงูตายเนาะทำหนีน้กูหุูนจักเอาเลยโทรศัพท์กูขอขอบใจที่ห้ามส้มขีบผมเฮาจนจบก่อนอื่นมอดอย่าลืมติดตามพวกเฮากดไลค์กดแชร์เข้าใน้อ